วันนี้ก็จะทำ ซุปหางวัวนะครับพี่น้องครับ เครื่องปรุงก็จะมีนะครับ เครื่องเทศนะครับ ปุ๋ยหรือปุ๋ยกักนะครับ มะเขือส้มนะครับ ผงชูรสเกลือ ต้นหอมผักชีกระเทียมนะครับ ด้านนี้ก็มี ข่า หอมหัวใหญ่ หอมนี่พริกนะครับ นี่ก็หางวัวนะครับจะทำซุปหางวัวนะครับวันนี้นี่เครื่องปรุงทั้งนั้นนะครับด้วยสมุนไพรทั้งนั้นนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวเราก็จะมากก ตอนนี้กก ตอนนี้ก็ดังไฟเริ่มต้มแล้วครับเราเอาหางวัวลงไปต้มแล้วครับ ใส่ข่าตะไคร้ลงไปก่อนนะครับเดี๋ยวรอน้ำเดือดนะครับตอนนี้เริ่มต้นต้มแล้วครับ ตอนนี้น้ำเริ่มเดือดครับมันเดือดนะครับเติมน้ำลงไปครับต้องการ ฟอง ลอยข้างหน้านะครับ เดี๋ยวสกามาตักฟองข้างหน้าออกนะครับ ตอนนี้ครับตักน้ำฟองมันออกแล้วครับน้ำหน้านะครับ ที่เหลือน้ำใสๆอยู่ข้างล่างอย่างเดียวนะครับ ตักออกทิ้ง อ่าผักชี ต้นผักชีลงแล้วครับ ตอนนี้เครื่องปรุงเขาก็ปรุงกันกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับรอซุกอย่างเดียวเดี๋ยวครับปดลงมา กินกันนั่นแหละครับผมพี่น้องครับโอ้โหซุปหางวัว รสเด็ดแตะ ๆ ถ้า อ๋อมากินหอมสีโอ้งามเหมาะขนาด ซุปหางวัวนะครับพี่น้องครับ กินกัน เหมาะเหมาะลำลำวันนี้ กับแก้มก็ลำกับข้าวก็เหมาะนะครับพี่น้องครับ